สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar Liverpool Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ไปเริ่มต้นกันที่หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นนัดที่ สามสิบสาม ของฤดูกาลนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา หงส์แดงลิเวอร์พูลบุกไปเยือนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่สนามคิงพาวเวอร์สเตเดียม เกมนี้อาร์เนอร์กุนซือลิเวอร์พูลจัดทัพด้วยการส่งคอสตาซิมิกาสยืนแบ็กซ้าย แล้วก็ใช้ลุยส์ดิอาซเป็นกองหน้าตัวเป้า โดยมีโคดี้กักโปเจาะทางซ้ายเฟอร์จิลฟานไดค์กัปตันทีมที่เพิ่งจะต่อสัญญาใหม่ยืนประจำการในแนวรับเช่นเดิมค่ะ ผลการแข่งขันปรากฏว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โดยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งถูกเปลี่ยนตัวลงมาสวมบท super sub ยิงประตูชัยให้ทีมในนาทีที่ เจ็ดสิบหก นะคะ หลังเกมการแข่งขันอาร์เนอร์กุนซือลิเวอร์พูลกล่าวว่าลูกทีมสร้างโอกาสสำคัญได้ สอง ครั้งในช่วง ห้า นาทีแรก และใน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรกของครึ่งหลัง สร้างโอกาสได้ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ใช้โอกาสเปลืองจนเกินไป ไม่คิดว่าการมีโอกาสสำคัญสำคัญมากมายขนาดนี้ยังทำประตูไม่ได้ สุดท้ายต้องการลูกตั้งเตะเพื่อทำประตู ซึ่งไม่ใช่โอกาสที่สำคัญแต่เป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมจากเทรนต์ ซึ่งนี่เป็นประตูที่สำคัญของเขา เป็นเรื่องยอดเยี่ยมสำหรับเขา เพราะเขาทำงานหนักมากเพื่อกลับมาอยู่ในทีม มันจึงเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ ส่วนความเป็นไปได้ในการคว้าแชมป์ลีกกับเกมที่จะพบกับสเปอร์ต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองนั้น ทุกคนตั้งตารอคอย มันเป็นแบบนั้นเสมอเมื่อเราเล่นในบ้าน แต่เราเคยเล่นกับสเปอร์มาหลายครั้ง และรู้ว่าพวกเขาสามารถทำให้เราเจอกับความยากลำบากเสมอ แต่ทุกคนก็ตั้งตารอคอย เพราะคิดว่าแฟนบอลของเราจะส่งเสียงเชียร์อย่างดังที่สุดในวันอาทิตย์นี้ ด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ผู้ที่ซัดประตูชัยให้หงส์แดงก็ปลื้มใจที่ทำประตูจากเท้าซ้ายครั้งแรกของตัวเองนะคะ โดยเผยว่ามันเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในสีเสื้อลิเวอร์พูล ตนทำประตูได้พอสมควรที่สนามแห่งนี้ ตอนนี้ทีมใกล้ที่จะคว้าแชมป์ลีกแล้ว และยังเป็นเกมแรกที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บอีกด้วย มันคือเกมสำคัญของตนและค่อนข้างแน่ใจว่านี่คือประตูแรกจากเท้าซ้ายของตน มันกินเวลาหลายปี แต่สุดท้ายก็ทำได้ อาจเป็นหนึ่งในรูปแบบประตูที่ยังไม่เคยทำได้ แต่ก็เก็บมันไว้ใช้ในเวลาที่เหมาะสม ส่วนเรื่องอนาคตกับทีมจะไม่ขอลงรายละเอียดอะไรในตอนนี้ สำหรับโปรแกรมนัดถัดไปนะคะ คือนัดที่ สามสิบสี่ ของฤดูกาลสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ณ ตอนนี้หงส์แดงรั้งจ่าฝูง ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนนักเตะที่บาดเจ็บก็มีเพียงแค่โจโกเมสเท่านั้นค่ะ คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ผู้รักษาประตูจะยังคงเป็นอลิซงเบเกอร์ กองหลังคาดว่าจะใช้คอนเนอร์แบรดลีย์ เฟอร์จิลฟานไดค์ อิบราฮิมาโคนาเต้ และแอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางคาดว่าจะใช้งานไรอันกราเฟนแบกและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ แนวรุกคาดว่าจะส่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โดมินิกโซบอสไลโคดี้กักโป ส่วนหน้าเป้าจะเป็นลุยส์ดิอาซ สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะมา สาม ครั้งนะคะ ส่วนสเปอร์ชนะมา สอง ครั้งด้วยกัน สถานการณ์บนตารางคะแนนของลิเวอร์พูลก็เข้าใกล้แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เข้าไปทุกทีแล้วนะคะ หลังเอาชนะเลสเตอร์มาก็ทำให้พวกเขาลงสนามไป สามสิบสาม นัด ชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ เจ็ด และแพ้ สอง มีอยู่ เจ็ดสิบเก้า แต้ม ทิ้งห่างอันดับที่สองอย่างอาร์เซนอลอยู่ สิบสาม แต้มแล้วค่ะ ลิเวอร์พูลต้องการเพียงแค่หนึ่งในสามเงื่อนไขต่อไปนี้เพื่อการันตีแชมป์ทันทีและดับความหวังของอาร์เซนอลแบบไม่ต้องลุ้นเกมอื่นอีกแล้วล่ะค่ะ เงื่อนไขแรกก็คือลิเวอร์พูลชนะเพิ่มอีกหนึ่งนัดโดยไม่ต้องสนใจผลงานของอาร์เซนอลก็จะเป็นแชมป์ในทันทีนะคะ เงื่อนไขที่สองคืออาร์เซนอลแพ้อีกหนึ่งนัดลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ทันทีไม่ว่าผลการแข่งขันของตัวเองจะเป็นอย่างไรก็ตาม และเงื่อนไขที่สามคืออาร์เซนอลเสมออย่างน้อยหนึ่งนัดจากห้าเกมที่เหลือลิเวอร์พูลเก็บเพิ่มได้อีกแค่หนึ่งแต้มก็เพียงพอที่จะการันตีการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษเป็นสมัยที่ ยี่สิบ เทียบเท่ากับสถิติของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีค่ะ ไปดูกันที่เฟอร์จิล ฟานไดค์ค่ะ ปราการหลังกัปตันทีมต่อสัญญากับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยจากเดิม สองแสนสองหมื่น ปอนด์ หรือว่าประมาณ เก้าจุดหกแปด ล้านบาทต่อสัปดาห์ ขึ้นไปเป็น สี่แสน ปอนด์ หรือประมาณ สิบเจ็ดจุดหก ล้านบาทต่อสัปดาห์ค่ะ ฟานไดค์เผยหลังต่อสัญญาว่ามีหลากหลายอารมณ์ที่ผ่านเข้ามาในหัว ทั้งมีความสุขและภูมิใจอย่างมาก มันเหลือเชื่อมากที่เส้นทางอาชีพมาจนถึงตอนนี้ การได้ขยายเวลาออกไปอีก สอง ปีกับสโมสรแห่งนี้เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ มีความสุขมาก ลิเวอร์พูลอยู่ในแผนของตนเสมอ โดยก่อนหน้านี้ ลิเวอร์พูลเพิ่งจะต่อสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เช่นกันนะคะ ด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษนั้นอาร์เนอร์ผู้จัดการทีมยอมรับว่ายังไม่รู้ว่าอนาคตของแข้งรายนี้จะลงเอยอย่างไร หลังกำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ และมีข่าวลือว่าเตรียมจะย้ายไปค้าแข้งกับเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ของสเปนแบบไร้ค่าตัวค่ะ ในส่วนของหนังสือพิมพ์ The Standard ของเบลเยียมออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะสร้างความฮือฮาในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ ด้วยการคว้าตัวเควินเดอบรอยน์กองกลางตัวเก๋าของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมค่ะ หลังเจ้าตัวประกาศชัดว่าจะอำลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเมื่อหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ แม้จะมีกระแสว่าเพลย์เมเกอร์วัย สามสิบสาม ปีมีแนวโน้มจะย้ายไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐมากกว่าการย้ายไปเล่นในลีกซาอุดีอาระเบียนะคะ แต่ว่า The Standard เปิดเผยว่าเดอบรอยน์เนี่ยยังคงมีโอกาสค้าแข้งในยุโรปต่อโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรที่เจ้าตัวและครอบครัวเชียร์มาตั้งแต่เด็ก ทั้งนี้ค่ะเดอบรอยน์เคยให้สัมภาษณ์ไว้ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีแล้วด้วยนะคะว่าลิเวอร์พูลคือทีมในดวงใจของเขาและนักเตะคนโปรดก็คือไมเคิลโอเว่นโดยยังเผยอีกนะคะว่าเขาใฝ่ฝันอยากจะเล่นให้กับหงส์แดงสักวันหนึ่ง จากนั้นไปดูกันที่การล้มดิวของอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าชาวสวีเดนจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะ โดยลิเวอร์พูลเนี่ยเบนเป้าไปไล่ล่าโอลลี่วัตกินส์กองหน้าชาวอังกฤษของแอสตันวิลล่าแทน เพื่อนำเข้ามาเป็นตัวแทนของดาวินนูนเยส ดาวยิงชาวอุรุกวัย ที่คาดว่าน่าจะย้ายทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะ สำหรับดีลของโอลิวัตกินส์ดูเหมือนว่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่านะคะ รวมถึงในเรื่องของราคาที่ไม่น่าจะแรงเท่าในรายของอเล็กซานเดอร์อิซัก แถมรายแรกเนี่ยโอกาสลงสนามและผลงานตกลงไปจากก่อนหน้านี้พอสมควรเลยละค่ะ และนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนำมาฝากกันนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมพูดจาภาษาหงส์แดงกับอีก สาม คะแนนที่เหลือเพื่อคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ ของลิเวอร์พูลใน Sportbar News Live วันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ